ดูครับ น้องมงคลเหมือนง่วงนอนนะครับเนี่ย <laughs> ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ เมื่อกี้เขาก็หลับไปแล้วแหละตอนที่ผมมาถึงอ่ะ ดูดูทางนี้ก็กวักอย่างเดียว ทางนี้ก็กวักอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> ง่วงแล้วมงคลบอกง่วงแล้ว
ตันว่าเขาแล้วเป็นต้นกูดูเป็นต้น
ขอนอนหน่อยง่วงง่วงง่วง
ไม่ได้อยู่ น้ำมันกินอยู่นี่แหละ
ตัวกดกันจิ้มหดกด
ต่อบื้นกันดู
ดูนี่กูคนกูต่อ
เดี๋ยวก็หลับครับเดี๋ยวก็หลับ
เดินก็ บอนต้นยืน
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมหลับละ
บอนบอน
<laughs> มงคลหลับละ
ว่าสูงปันเจียงฟังได้ก็ดู ว่าบอลเตะ ลักโกบัดละ
นายเอ็นดูเลยตัวเล็กๆเหมือนพร้อมทรัพย์เลย <laughs> ไอ้หนูผมยาวก็อยากหลับเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูตานี่แบบเหมือนง่วงนะแต่แต่เหมือนไม่กล้าหลับเท่าไหร่
ตอนกูมีรับไปหนู
ขอเคลียร์กับคุณแม่พลอยอยู่ ไม่อยากพูดเสียงดังนะผมเดี๋ยวน้องเขาจะตื่น
มันอะไรตุ่มดุ้งแอบสู้ซ้ำเนาะ โอ้ตามตรงอ่ะจี มันก็ธรรมชาติ
ดูครับน่ารักมากครับ อู้ผมสับเป็นไรเนาะผมสับ เดี๋ยวเพื่อนตื่นนะ <laughs> น่าเอ็นดูนะครับเนี่ย <laughs> เป็นภาพที่สวยงามเลยนอนใต้ท้องคุณแม่ทองกวาวนะครับ ผมเป็นเพื่อนทองอยู่บ่ครับนี่เชียงนี่ อืม
ได้เออขันยาซื้อหน่วย
น่ารักมาก
ไอ้เราก็รอแล้ว
ไอ้หนุ่มผมยาวก็ คลอเคลียร์อย่างเดียวเลย เออ
ก่อนที่ไปมารถพื้นตัวหนึ่ง ไปมารถพื้นตัวจะลอย ไปมอเตอร์ไซค์
มงคลจะตื่นนะมงคล เมื่อกี้มีเหมือนแบบ นี่ครับเสียงเขาเบิ้ลรถเนี่ยน้องเขาตกใจแล้วเนี่ย
แอมปล่อยกูไงได้หรอก
เออเอาน้ำมาให้หนุ่มผมยาวกินละ
รถพื้นหนึ่งรถพื้นหนึ่ง
ลง
แบะกูแน่ตื่นห้าแน่ เลย
เดี๋ยวมันก็เล่นดีอะค่อยดูอะ เปียกเลยหนุ่มผมยาว
แกลจีหนู
เดี๋ยวฉากนี้ขอให้มงคลเป็นพระเอกเลยเนี่ย
มาเล่นน้ำเลยพ่อ
โอ้ตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้ว
อากาศบนนี้ซอกซอกแท้ๆเลย
โอ้ติดแล้วเหรอมงคล
ลาลักจูกวนอันนี้ อากาศบนนี้ซอกซอกแท้ๆเลย มองลอยปันตอนตุบะบนนี้นี่นอนตอนมามองไป
<laughs> จะลุกลุกไม่ได้ติดพุงคุณแม่อยู่ อ๋อติดพุงติดพุงแม่ติดพุงแม่ทำไงทำไงมงคลทำไง โอ้ทีบทีบโอ้ทีบ โอ้ทีบ โอ้ ให้หนูลุกก่อนเนี่ย โอ้โอ้โอ้ทำอะไรอะ โมโหครับโมโห สอบถามเมื่อวานก็ว่าน้องก็นอนนานอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ยังง่วงอยู่ยังง่วงอยู่ ยังง่วงอยู่ดูตาดิเออ หลีตามาแล้ว ลุกหน่อยลุกหน่อย
ตาให้มันมาหน้าก็ดักก้อยฮะ
หมอ
อาก้อย
นี่ฮะ
อ่าลุกแล้ว
มาก้อยสิ
เตี้ยเตี้ยเราเกิด
จะเตี้ยเกิดบัว
น้องเขาก็นอนนานอยู่นะผมก็เป็นชั่วโมงได้นะครับ
แต่มันได้จับพอคือ
ก่อนผมมานี่ก็
ปาพัทยากิมเราจรดมาใส่
หลับไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่พัทยาเด้อ
เออเด้อ ปากโค
เตรียมคุ้มหิงครับป้าพัทยา
ปากโคให้กี่จะลือกูจากรี
โอ้มาเลยปล่อยระเบิดแล้วครับเนี่ย ตื่นแล้วก็ปล่อยระเบิดเลยมงคล
แต่เนี่ยอดแม่ จันเออ
กดอีว่าไป
<laughs> โอ้เป็น เป็นสายเลยระเบิดอะ
อาเจียงไงให้แต่ว่าวันหนึ่ง
โอ้ระเบิดเป็นสายเลย
ต้อง ต้องเตี้ย
ไม่หลุดด้วย เอาทำไงทำไง
ปากปากโคปากโคชิกเลย
เออปล่อยลงละ
คนดับคนดับล้อละ
อาควรนับรองสัก ดิ้งมาดิ้งตะจี้บ่ อากาศมึกเจคันมาแล้วลมในพวกโก้นั่นนี่ฮัน
โอ้
สักเราให้ไอ้จ่าปจ่าละเม็ดเรา
ดูดูระเบิดไม่หลุดออกจากตูดเลยเห็นไหม
กิโล แต่บแอมนะกาปาให้ได้ เดี๋ยวเอาไปทายที่เหรอ ตอนที่มุนยาจาไอ้จูนี่จะดูทำนี่
เออมืออุ้มเนาะลุง
อาบน้ำอาบน้ำครับไอ้หนุ่มผมยาวอาบน้ำ
เออมืออุ้มเท่า
ว่านาบุญ
ไอ้พวกนี่
<laughs> จัดทรงผมรอก่อนเออ
รายการสกันในซ้ำต้นรอบเนี่ยจะได้จับเลย
คือวัน สระหัวให้แล้ว
โอ้มงคลเอาอีกแล้วมงคล
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้ตัวตัวบ้าสำคัญการยินแตะเลย
จะมุดท้องแม่นะครับเนี่ย
ไอ้เนื้อที่โดนนั่นไอ้เลยเนี่ย ในของอากาศหล่นเนาะ
ละเดิน
เออลากิน
ได้จูกับติโปรได้จูกับโปร
ได้จูกับปลอเขาได้จูกับปลอ
ไงไงแค่บัวเนาะก็ตื่นเต้นเนาะ
นะ ไปแน่เนาะ
อ่า เลยจะตัวมงแปด ดะแต่งมันในวิธีจมิก
เขานี่ไม่ง่วงแล้วนี่
พอแล้ว
โดนน้ำไปไม่ง่วงแล้วครับเนี่ย
ไอ้เราไปลองฟังว่า
ง่วงแล้ว หมดง่วงเลย
มองสิบแปดคูณเนาะ แต่กาปุ่น อะไรปานาดิกโตจีนี่เลย
มงคลเป็นไรเนาะสงสัยอยากนอนนี่แล้วมั้งนี่มงคลอ่ะ
ตอนนี้
เกี่ยวกับ
เออ
ตัวกลอยเขาที่จันละ
เออ
ตะ
ไอ้จู้คณะไปแอมเนาะเอ
ฟังเข้าอยู่
หิวหายหนาๆเลย
เออ
ดีฮะนะตัวมัวไอ้มัวอุ่นที่ตัวน้องให้ตัวไปปอดตอนนั้นสิ ไอ้โควิดช่วงที่เหรอ
อืม
นี่ครับ
เออแปลสิบห้ากิโลฮะเนาะเข้า
อากาศวันนี้ซอกซอกใช่ได้ อากาศวันนี้ซอกซอก
ไอ้หนุ่มผมยาว
ว่าเข้ามา
วันนี้เต้นได้ยังเนาะวันนี้อะ
ยังไม่มีเวลาฝึกเลย
ไม่มีเวลาฝึก
ยังไม่มีเวลาเลย
ไหนให้ดูงาหน่อยห่วงงาไหมห่วงงาไหม
ไปตัดตัดหญ้าก็ต้องการหอบพื้นเนี่ย
ดูงา ตัวเล็กๆแต่งายาวมากเลย
ไอ้ซอกหลังมาไอ้ซอก
เออ
ตัดหญ้ามาก็ถึงเวลา
ซอก
โตกว่าอายุนะครับเนี่ย
ตัด ไปถึง
<laughs> เขาโตกว่าอายุ
ถึงเย็นก็มาถึงเย็นว่าจะฟัง
การเล่นนะตลอดก็เออแต่เบื่อมันจาก
ฝึกนิดหน่อยก็โอ้ มันจะหยุด เวลาหยุดสักวันสองวัน
หยุดไปไหนอีก
ซุปตาวังทะลุ
เราไอ้จู
สองเชือกนี่นะเนี่ยซุปตาวังทะลุวันนี้ได้แข่งกินหรือกินหรือเปล่าวันนี้
พูด ไอ้จู แต่ไปห่านจ้า
ยังเดี๋ยวก็ไปแข่ง
ยังใช่ไหม
จิบล้อลบลอย
แข่งไปชุดหนึ่งแล้วพวกเขา
พวกที่
ช้างเกย
คนนี้ต้อง
ไม่แก่หรอกรุ่นรุ่น
อ๋อ
สูงกว่านี้นิดนึงมันมันมีมาอีกตัวหนึ่ง อายุประมาณสี่ปีบอกประมาณปีแล้ว
ปีนะ
อ๋อไอ้พังเมตตาเปล่า
ห้าม ห้าม
ปีมือ
พังเมตตาเปล่า
ทางเมตตาก็ห้าปีตัวนั้นสี่
แต่เมตตาเนี่ยคือเจียงเท่าเนี่ย
เออไอ้ใครเนาะไอ้
เออตอนนั้น
มงคล
เดี๋ยวเหาะหมู่เจ้าเท้าย่องกวนเท้าย่องโต้ย
จะบ่ม เรื่องฮะ
เออบ่มได้
ไหวสิ
เออไปคือ
คือสอบถามพ่อควาญมาแล้วคือยังยังไม่ได้เปิดช่องนะครับมงคล
คือเพลง
ยังไม่ได้เปิดช่องแต่ถ้ามีการเปิดช่องแล้วผมจะแจ้งอีกทีนะผม
ไอ้คือเคลื่อนเคลื่อนได้
แต่ตอนนี้เท่าที่สอบถามพ่อควาญบอกว่าไม่ได้เปิดนะครับน้องมงคล
ใส่บางนี่ใส่เอาล็อกเสื้อ ใส่เอาบันแข้ง
แต่ถ้าอยากชมก็
ใส่เอาบัน
ที่วังทะลุอย่างเดียวครับตอนนี้
ตัดมาเยอะแล้ว
ตรงที่ตรงไทย
เออสีดอน้องเพชร
โตเหมาะลงไป
สุดรอสุดรอ
เจอจ้าไป
ไอ้หนุ่มผมยาวก็เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้นะผมอ้าวมงคล
ยายก็ไปแล้ว
มงคลจะหลับอีกแล้วมงคล
เออ
โอ้นอนเก่งครับวันนี้
วันเที่ยงให้ก็ให้เบอร์พื้นไฟพื้นเลย
น้องกำลังโตนะผม <laughs> อูทีบทีบมีทีบด้วย
คือก็นู้น
ลงลงนะน้อง
เออปกลุงบ่
ไอ้เป็นไรมาจี้ระนับจี้คือ
อยู่บนปืนนะหนึ่งปืน เออ
มัตลาในจำเด้อไม่นี่มันบุญจ่าต้มเตือนฮะนี่ ไป
อันนี้คือนอนรอบที่สามแล้วนะครับเนี่ย <laughs> นอนใต้ท้องคุณแม่นะครับผม ก็ไม่ได้มีอันตรายหรอกครับ
หายากไปเนาะ
เพราะว่าเขาก็คุ้นเคยกันนะครับผมเมียลูก ดูไอ้หนุ่มผมยาว <laughs> เดินอยู่นั่น
มูนั่นเนี่ยต้อง ข้างในต้อง
จะหลับก็ไม่หลับนะเนี่ย
ตัดเลี้ยงเนาะ ตัดไปแล้วที่ครับคือห้าโมงเนี่ย
ตัดมาให้จัดการ หัวเราเราไปนะมันยังมันจุดยังมันทุนหน้ากลับเนี่ย ตัดอย่างนี้ลื่นกินเราเมื่อกี้ว่าเนาะ
ว่ากับคือที่ทำหมอ เตรียมตรงๆว่าด้วย
เจียงจันทร์
โอ้ดูยกขา <laughs> คน เหมือนหลับแต่ยังไม่สนิท อยู่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ก็จะมีคนเขาหาปลากันนะครับ
โคครูเนาะ
โอ้โหตื่นนี้แล้วมงคล <laughs> ลุกอีกแล้ว หิวหรือเปล่านี่หิวมั้งนี่ น่าจะหิวนะครับดูแล้วนี่ อาจจะอยากกินอ้อยเนาะ จะหลับอีกอะดูแล้ว ตอนนี้ก็ เหมือนใกล้ได้เวลาช้างรวมตัวแล้วนะผม นี่ครับตอนนี้เขาก็เริ่มสแตนบายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวถ้าถ่ายใหม่ก็ต้องเป็น คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตตัดจบไว้ก่อนนะผมถ้าว่าเราลันยาวนี่มันจะ มันจะยาวเกินไปนะแล้วก็ยากต่อการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม โอ้ลีซอลีซอลีซอวิ่งแล้วลีซอโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อ่าคราวนี้ต้องจบจริงๆละ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ